เบ้นี่วัดอะไรเนี่ย มาเที่ยววัดอะไร ไม่รู้ ตอนนี้มาเที่ยววัดกัน
ไม่เห็นจะมีตลับเมตรเลย
วัดในเวียดนาม
นู่นน่ะสวนดอกไม้ไปสวนดอกไม้ก่อน
เอาแล้วเรากำลังจะเข้าไป
มามา อ๋อเดี๋ยวก่อน ดอกไม้สวยมากๆนะคะ ดอกอะไรเนี่ย
ถ่ายรูปไม่ได้อัดวิดีโอ
อ๋อถ่ายรูป
หนึ่งสอง
อันวิดีโออยู่นี่
ดอกไม้อะไรคะคุณตุ๋ย
อ๋อ นี่ดอกม่วง
ดอกอัญชัน
เอาเป้ทักทายหน่อย อือหือ
แม่ทักทายแปะหน่อยสิ หนูจะไปไหว้พระค่ะ
นี่ไงข้างในนี่ไง
เอาไป
มันสนใจอะไรกระถางนี้วะเนี่ย